พร้อมส่งค่ะ ถือเป็นสิ่งจำเป็นมากๆเลยนะคะ ในสถานการณ์ตอนนี้ ถ้าประเทศของเรายังติดเชื้อหลักพันอยู่แบบนี้ เมย์แนะนำให้ทุกคนมีติดตัวไว้เลยนะคะ เพราะใช้งานง่ายมากๆ เชื้อลงปอดไปเราไม่ทราบอันตรายถึงชีวิต เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตการใช้ง่าย ๆ กันค่ะ โดยขั้นตอนที่หนึ่งใส่ถ่านด้านหลังตามรูปภาพนะคะ สอง เสียบนิ้วเข้าไปตรงๆเลยค่ะ และ สาม กดปุ่มเปิดตรงนี้นะคะ ในขณะที่เครื่องกำลังทำการอ่านค่าแนะนำให้นั่งนิ่งๆนะคะโอ้วัดเร็วมากเลยยังพูดไม่จบได้แล้วนะคะ จะมีเห็นสองตัวเลขใหญ่ๆ คือ เก้าสิบแปด กับ แปดสิบสี่ ค่าออกซิเจนในเลือดคนปกติควรมากกว่า เก้าสิบห้า เก้าสิบแปด ถือเป็นค่าปกติ เห็นไหมคะว่าสามารถจับได้รวดเร็วและใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะสินค้าทางร้านเราพร้อมจัดส่งราคาปกติจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาท นอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ ทางร้านแถมถ่านให้ฟรีอีกสองก้อน และสำหรับท่านไหนที่โอนเงินมาตอนนี้ เราจะส่งให้ฟรีๆไปเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ